อ่าสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนในบทที่สอง เรื่อง structure หรือถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือตัวแปรแบบโครงสร้างนะครับ โดยสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันก็คือ เราจะมาดูผลการเรียนรู้ที่เขาต้องการนะครับ หนึ่งคือเราอ่ะต้องรู้ความหมายของตัวแปรโครงสร้างที่เราต้องเรียนนะครับ ส่วนสองก็คือเกี่ยวกับเรื่องในด้านการประกาศชื่อโครงสร้างว่าเราจะประกาศชื่อยังไงทำยังไง สามก็จะเป็นการประกาศตัวแปรแบบโครงสร้างนั้นมีลักษณะการประกาศยังไง สี่ก็ค่าเริ่มต้นที่เราจะกำหนดให้ โดยที่ห้าก็จะเป็นการอ้างอิงถึงค่าที่เราประกาศนะครับ ว่าเราจะเข้าถึงค่าข้อมูลยังไง ส่วนหกกับเจ็ดนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องโครงสร้างของตัวแปรชุด ว่าตัวแปรชุดที่เราประกาศมาทั้งหมดนั้น เราจะมีการเข้าไปถึง และจะมีการเอาค่าข้อมูลที่เราทำการ copy แล้วจะไปไว้กับอีกค่าหนึ่งของตัวแปรโครงสร้างยังไงนะครับ เราก็จะ เราก็จะมาดูในสไลด์กันนะครับ อ่ะ ในสไลด์เขาก็จะบอกว่าตัวแปรโครงสร้างเนี่ย เราอ่ะจะสามารถเก็บข้อมูลสมาชิกหลายๆตัวภายใต้ตัวเดียวกัน ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่า ถ้าเกิดเรามี เช่น เราอยากจะทำเก็บค่าบัตรประชาชน โดยที่ในบัตรประชาชนของเรานั้นน่ะ ก็อาจจะประกอบไปด้วยตัวอักษร ตัวเลข เห็นได้ว่าจะเป็นตัวแปรหลายชนิด ก็คือเป็นตัวแบบ integer คือเก็บค่าตัวเลขบัตรประชาชน แล้วก็ตัวเป็นตัวชา ก็คือเก็บชื่อนามสกุล เห็นได้ว่าเป็นค่าตัวแปรสองชนิด แต่อยู่ในตัว structure เดียวกันครับ อ่า ข้อสองก็คือข้อมูลที่เป็นที่อยู่ในตัว structure จะอาจจะเป็นชนิดต่างกันได้ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับ พวก char int float เป็นต้น อ่ะ แล้วคำถามก็คือมันเหมือนหรือต่างจากตัวแปร array ที่เราเรียนไปเมื่อบทที่หนึ่งอย่างไร ถามว่ามันต่างกันก็คือ ตรงไหนเอ่ย สิ่งที่ต่างกันนั่นก็คือว่าข้อมูลสามารถเป็นชนิดที่ต่างกันได้นะครับ ถ้าเป็นตัว array นั้น array ถ้าคุณบอกคุณเป็น array int ข้อมูลใน array ทั้งหมดของคุณก็จะต้องเป็น int ทั้งหมด อ่า อันนี้คือจุดต่างนะครับ จุดต่าง อ่า ส่วนวิธีการประกาศก็คือ เราจะมีตัว struct struct แล้วก็ตามด้วยชื่อโครงสร้าง ชื่อโครงสร้างตัวแปรที่เราจะทำครับ เช่นเราจะทำพวกบัตรประชาชน ตรงนี้เราก็อาจจะใส่เป็น ไอ ดี card อ่า ซึ่งตัว struct ตรงชื่อตัวแปรโครงสร้างตรงนี้ เราจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ไม่ไม่จำเป็นนะครับ แต่สิ่งที่เราจำเป็นที่ห้ามขาดไปเลยนะครับ ก็คือว่าชื่อตัวชื่อตัวแปรของโครงสร้างข้างล่างตรงนี้ เป็นส่วนที่เราห้ามขาดเด็ดขาด จะต้องมีทุกครั้งนะครับ เหมือนเราประกาศตัวแปรแล้วเราจะต้องมีชื่อตัวแปรด้วยเสมออ่า <coughs> เรามาดูในตัวชนิดโครงสร้างนะครับ ในตัว structure เราก็จะมีปีกาเปิดปีกาปิด อ่า ซึ่งในตัวปีกาเปิดปีกาปิดตรงนี้ก็คือ เราจะประกาศชนิดของตัวแปร ชนิดของตัวแปรก็เช่น int char float double พวกนี้เขาจะเรียกเป็นชนิดตัวแปร ตามด้วยชื่อตัวแปร เช่น ตัวแปร x y name เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างการประกาศนะครับ เขาจะประกาศ เขาจะประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า profile profile โดยในที่นี้ profile เราจะเก็บ เราจะเก็บชื่อ แล้วก็ส่วนสูงน้ำหนักนะครับ โดยที่เขาจะประกาศก็คือ แต่ในตัวอย่างนี้จะเห็นได้ว่าเขาจะไม่มีการใส่ชื่อของ structure ตัวแปรโครงสร้างตัวนี้ เขาจะไม่ใส่นะครับ แต่ที่ที่สำคัญห้ามขาดก็คือตรงนี้ครับ profile ตรงนี้คือหัวใจของมันเลยก็คือ ตรงนี้เป็นชื่อตัวแปร ห้ามขาดเด็ดขาด อ่า อันนี้เห็นได้ว่าเขาจะทำ array หนึ่งมิตินะครับ เขาใช้ char แล้วก็ name เท่ากับ โดยที่มีขนาด ยี่สิบ นะครับ อ่า ตัวอย่างนี้ก็คือเก็บ int int ส่วนสูงกับ int น้ำหนัก จะเห็นได้ว่าถ้าเขาประกาศอย่างนี้ปุ๊บ เราใส่ทศนิยมไม่ได้ เนื่องด้วยเป็น int อ่า อันนี้ก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เขาจะประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า card แล้วก็โดยที่ตัวแปร card เนี่ย จะมีโครงสร้างเรียกว่า catalog เป็น catalog ของ โดยที่ catalog ของเราอ่ะ ก็จะมีพวก field มี field อยู่สี่ field นะครับ field ก็คือมี field name title pub แล้วก็ year อ่า อันนี้ก็สิ่งที่ต่างจากตัวอย่างที่แล้วก็คือว่าเขาจะมีชื่อ ชื่อตัวแปรโครงสร้างตรงนี้ อ่า สิ่งที่ต่างนะครับ อ่า ดู ดูอีกทีอีกครั้งนะครับ อันนี้จะไม่มีชื่อตัวแปรโครงสร้าง ส่วนตัวอย่างนี้จะมีชื่อตัวแปรโครงสร้าง จุดต่างกันอยู่ตรงนี้ครับ อ่า นี่ชื่อตัวแปรโครงสร้าง อ่า อันนี้คือชื่อโครงสร้าง เอ้ย ชื่อตัวแปร อ่ะ ชื่อโครงสร้าง อ่า ถ้าเรามาเปรียบเทียบระหว่างการประกาศตัวแปร กับการประกาศตัวแปรแบบโครงสร้าง ถ้าเรามาเทียบกันนะครับ ในสิ่งที่เรารู้ อ่ะ int number เราประกาศ int อย่างเดียวนะครับ int อย่างเดียวเท่ากับก้อนนี้เลยครับ ก้อนตรงนี้ ก็คือตัว structure แล้วก็ catalog แล้วก็ประกอบไปด้วย name title name pub year ทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้ก้อนนี้ มีค่าเท่ากับ int ก้อนเดียว ในส่วน number number ในที่นี้ก็คือชื่อตัวแปรนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ card อันนี้อันเดียว อ่า อันนี้เราก็จะเข้าหัวข้อเรื่องการกำหนดค่าเริ่มต้นนะครับ โดยที่การกำหนดค่าเริ่มต้นนั้น วิธีการกำหนดค่าเริ่มต้นนั้นทำได้ง่ายมากเลย โดยที่เราจะใช้ตัว struct structure ของเรา structure ตามด้วยชื่อตัวแปรโครงสร้าง เท่ากับปีกาเปิดปีกาปิด ตามด้วยค่าเริ่มต้นที่ตำแหน่งที่หนึ่งที่สองไปจนถึงตำแหน่งสุดท้ายที่ที่เรากำหนดนะครับ อันนี้ตัวอย่างเช่น เราประกาศตัวแปรชื่อโครงสร้างตัว catalog ของเราแล้ว โดยที่เราจะมีการอ้างอิงถึงค่า เช่น เราจะนำค่า Tom ไปเก็บค่า Tom Turbo C A B C แล้วก็ สองพันสิบ สองพันหนึ่ง นะครับ วิธีการเขาเขาก็คือเขาจะเรียงมาเลยตรงที่ตรงนี้นะครับดูนะครับ char เขาบอกว่าเป็น char name สามสิบ ซึ่ง char name สามสิบ ตรงนี้นั่นหมายถึงว่าเขาจะนำค่า Tom ค่า Tom ตรงนี้มาเก็บไว้ที่ตัวแปร char name สามสิบ ต่อมา title title หัวเรื่อง เขาก็จะใช้คำว่า turbo c เขาจะนำ turbo c มาเก็บไว้ที่ title name ส่วนตัว pub pub ของเรานั้นก็คือเป็น A B C year ก็คือ สองพันหนึ่ง สังเกตตัวอย่างนี้ดีๆนะครับ สังเกตดีๆว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้คำว่า char ดูดีๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้คำว่า char เราจะต้องมีเครื่องหมายคำพูดเสมอ แต่ถ้าเราเป็น int เป็นตัวตัวเลข เราไม่ต้องมีเครื่องหมายคำพูดนะครับ เนื่องด้วย char เป็นตัวอักขระ เพราะมันเป็นตัวอักขระนั้น เราจะต้องมีเครื่องหมายคำพูดเสมอ ตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าตรงนี้ ถ้าไม่มีก็ error error ไปเลยนะครับ อ่า ส่วนในการการเข้าถึงสมาชิกนะครับ ววิธีการเรียกใช้ค่า ค่าในตัวแปรแบบโครงสร้างเข้าถึงนะครับ ก็คือชื่อตัวแปร dot ชื่อ field เช่น ตัวอย่างนี้ เราจะเราจะถึงเข้าถึงข้อมูล สองพันหนึ่ง เราจะเข้าถึงยังไงใช่ไหมครับ อันนี้คือชื่อตัวแปร dot ด้วยชื่อ field field คืออยู่ข้างในนี้นะครับ field field คือตรงนี้ครับ field เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นชื่อตัวแปรคือตัวแปร card dot year แล้วก็ สองพันหนึ่ง นะครับ อันนี้คือการเข้าถึงวิธีก็คืออ่านจากขวามาซ้ายเหมือนเดิม ก็คือเราจะเข้าถึงข้อมูลปี สองพันหนึ่ง ที่ชื่อ field year ภายในตัวแปรของ card อ่านจากขวามาซ้าย อ่า <coughs> ถ้าหากต้องการเก็บข้อมูลแบบจำนวนมากๆ เช่น หนังสือร้อยเล่ม เราจะต้องประกาศตัวแปรแบบโครงสร้างร้อยตัวหรือเปล่า มันก็ไม่จำเป็นก็คือเราก็จะนำ array เข้ามาใช้ช่วยในการแก้ปัญหานะครับ ตรงนี้ เอามาใช้ยังไงเอ่ย ก็คือ array มันก็จะเป็นลักษณะเก็บเป็นตาราง เราก็จะมีตารางข้อมูลโครงสร้างของเด็กนักเรียนที่มีหนังสือแล้วหนึ่งร้อยเล่ม เราก็จะสร้างไว้ตรงนี้ อ่ะ อ่า อดทนอีกนิดนะครับ ก็ใกล้จะจบบทเรียนแล้ว อีกนิดเดียว อ่าครับ ก็คือในเรื่องการ Copy แล้วนะครับ อีกนิดเดียวก็จะจบแล้วครับ อ่า ถ้าการ Copy การ Copy นะครับ อันนี้เขาจะสร้างก็คือ เขาจะมี int x y แล้วก็ char status นะครับ แล้วจะมีตัวแปรทั้งหมดอยู่สองตัว มีคำถามเลยนะครับว่าถ้าตัวอย่างเนี้ยจะมีบล็อกทั้งหมดกี่บล็อก โครงสร้างตัวแปร คือสามารถรับค่าได้ทั้งหมดกี่ค่า ก็จะต้องเป็นทั้งหมดสามค่านะครับ ก็คือค่า x ค่า x ค่า y แล้วก็ค่า status นะครับ เพราะว่า int เขาเป็น x y แล้ว char เป็น status อ่าคำถามก็คือ เขาบอกว่าเขาจะเอาค่า สิบ เนี่ย ไปเก็บไว้ในที่ field x ภายในตัวแปร a อ่ะ เอาค่า ยี่สิบ ไปเก็บไว้ในที่ field y ตัวแปร a ส่วนค่า หนึ่ง นั้น เก็บไว้ที่ status ตัวแปร a ดูดีๆนะครับ เครื่องหมาย เนื่องด้วย เนื่องด้วย status เป็น char นะครับ จะต้อง จะต้องมีด้วยนะครับ เครื่องหมายตรงนี้ เครื่องหมายตัวอักษรอย่าลืมตรงนี้ อย่าลืม อย่าลืม แต่ถ้าเป็นตัว int int หรือ float อะเราประกาศได้เลยตรงๆ เหมือนกัน เขาก็จะขึ้นค่าดังนี้ อ่า และถ้าเกิดเขาจะ copy ค่าล่ะ copy ค่าในที่นี้ อันนี้เขาบอกว่าเขาจะเอาค่า a เนี่ย ไปใส่ในค่า b ก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้ครับ อ่า การ copy ข้อมูลในแบบตัวแปรประเภทโครงสร้างเนี่ย ตัวแปรแบบโครงสร้างเนี่ย ก็เขียนเหมือนเดิมเลยครับ เขียนเหมือนเดิมเลยก็คือ A เอาค่า A ไปไว้ในค่า B ก็ B เท่ากับ A เขียนแบบนี้เลยครับ เขียนง่ายๆเหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากความรู้เดิมเลย อ่า อันนี้การประกาศตัวแปรโครงสร้างนะครับ ถ้าเกิดเราจะเราจะสร้างเกมขึ้นมาเกมหนึ่ง โดยที่เกมของเราอ่ะ มีชื่อผู้เล่น ผู้เล่นอยู่ที่แกน x ตำแหน่ง x ตำแหน่ง y แล้วก็มีอาชีพ มีค่าพลังชีวิต ดูเหมือนมันจะประกาศยุ่งยาก เหมือนมันจะทำยากมาก แต่ถ้าเราดูความรู้ที่เราทำมาแล้วนะครับ เรียนมาแล้ว มันจะประกาศได้ง่ายมากแบบนี้แหละครับ อ่า ก็เป็นตัว structure ของเรา player ก็คือชื่อตัวแปรโครงสร้าง อ่า ตามด้วยชื่อนี่ ชาก็คือชื่อผู้เล่น ขนาดความ ขนาดชื่อยาว ห้าสิบ int ก็คือตำแหน่งแกน x แกน y อ่า อันนี้ก็คือรหัสตัวอาชีพนะครับ อาชีพ ห้า หลัก เขาบอกว่าอาชีพเป็น ห้า หลัก แต่อย่าลืมนะครับ ที่ครูเคยย้ำแล้วว่า อะไรก็ตามที่เป็นชา เราจะต้องบวกหนึ่งเสมอ เพราะว่าเราจะต้องมีค่า ค่า null ค่าว่าง ค่าสุดท้ายนะครับ ที่เป็นตัว slash ศูนย์ไว้ปิดท้าย ถ้าเขาบอก ห้า เราก็ประกาศ หก อ่า บวกหนึ่งเสมอนะ อย่าลืม อ่า ส่วนค่าพลังชีวิตก็ int life ไป อ่ะ เขาบอกว่าเก็บ เก็บข้อมูลผู้เล่นหนึ่งคนนะ ก็เป็น พี วัน player หนึ่ง หนึ่งคน อันนี้ก็คือตัวแปรหนึ่ง อ่า ตัวแปร พี วัน นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าเขาบอกว่าเก็บอันดับหนังสือขายดี สิบ อันดับแรก top seller เราจะประกอบด้วยอะไรมั่ง อ่า ก็เขียนเหมือนเดิมเลยครับ top seller ก็เหมือนเดิม ก็คือเราก็ประกาศชื่อผู้แต่ง ชื่อหนังสือ สำนักพิมพ์ จำนวนหน้า แล้วก็ราคา แต่จุดจุดจุด ส่วน ส่วนที่ต่างก็คือ เขาบอกว่าอันนี้เขาอ่ะจะเก็บทั้งหมด สิบ อันดับแรก ถ้าเขาบอกว่าเขาจะเก็บ สิบ อันดับแรก นั่นหมายถึงว่ามันจะต้องมีการมีช่องให้เก็บค่าข้อมูลทั้งหมด สิบ ค่า เพราะฉะนั้นเราก็จะนำความรู้เรื่อง array มาใช้ก็คือเขาจะประกาศ top สิบ ตามด้วยขนาด สิบ ตรงนี้ อันนี้คือส่วนที่ต่างนะครับ ตัวอย่าง ตัวอย่างเดิม ตัวอย่างเดิมนี่เขาบอกว่าแค่ อ่า อ่า ถ้างั้นก็จบแล้วนะครับ บทที่สอง ก็ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนกลับไปทบทวนแล้วก็ดูคลิปของครูอัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนหรือมีตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็เจอพบปะครูเมื่อไหร่ก็มาถามได้ที่ห้องพักครูนะครับ หรือว่าเจอบริเวณในโรงเรียนสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลานะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ